โอ้ยโล่งค่ะ <laughs> โล่งเลยค่ะ ดีใจค่ะ
<laughs>
ดีใจแล้วก็เออถูกใจค่ะ
เราดีใจและถูกใจแล้วเรากำลังจะมีแขกมาแล้วเราก็เชื่อว่าแขกๆที่มาบ้านเราก็คงดีใจแล้วแล้วก็ภูมิใจในบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ต้องบอกว่า Modern Tage ทำให้เรามีบ้านที่สมบูรณ์ทุกอย่าง
บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่เราตั้งใจนะจะมาใช้ชีวิตอยู่ช่วงหลังเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราหวังก็คือเอ่อมีคนมาช่วยดูแลเนื่องจากปัญหาที่เราเจอในทั่วๆไปก็คือช่างที่เราจะนะช่างที่เราจ้างมาเนี่ยมาก็ไปมาก็ไปเนี่ยเป็นปัญหาที่เราค่อนข้างกลัวเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจก็คือหาบริษัทสักบริษัทหนึ่งมาช่วยดูแลแทนเรานะครับครับเราเราดูจากหลายๆสื่อนะครับโดยเฉพาะในใน
ชิ้นงาน <chuckles> ช่างชิ้นงานกลัวมากเลย อืม ใช่
Facebook ซึ่งเรามีมีเพื่อน ค่อนข้างเยอะใน Facebook ครับเราเราก็จะเห็นบริษัท รับสร้างบ้านเยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากใช่ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราดูหลังจากนั้นคือดูคอมเมนต์ <laughs> เพราะว่า Modern Tech ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ มี การรีวิวนะมีผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นเราก็
ที่ดี ครับที่ค่อนข้างดีค่ะ
จึงตัดสินใจเลือกและอีกอีกประเด็นหนึ่งที่เราตัดสินใจเลือกที่นี่เพราะที่นี่มีสาขาใกล้ๆบ้านนะครับมีสาขาใกล้ๆบ้านซึ่งเราคิดว่าการได้คุยกัน ง่ายนะครับไม่ต้องเดินทางถึงกรุงเทพเลยเนี่ยก็จะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่เรา เอ่อน่าจะสะดวกนะครับในการที่จะดูแลกันเพราะนั้นเราจึงเลือก Modern Trade นะครับให้เข้ามา ช่วยในการสร้างบ้านให้กับหลังนี้ครับให้กับเราครับ ถามว่าดูแลดีไหมสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือบริษัทช่วยเราอะช่วยเราในการจัดหา
ช่วยเราค่ะ มีอะไรเราคุยได้
ช่างอะไรเงี้ยครับเรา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 ไม่ต้องไปวิ่งหาช่างเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นภาระหน้าที่บริษัทมาดูแลช่างผู้รับเหมาแทนเรานะครับ เราก็ก็คงมีบางช่วงนะครับที่
เวลาเรามีปัญหาค่ะ เราสามารถติดต่อได้โดยตรง
อ่า
เรามีคนเข้ามาแก้ปัญหาให้เราทันทีนะคะ เวลาทำบ้านเนี่ย มัน มันดีตรงนี้ค่ะ เราติดต่อแล้วมันเป็นแบบพี่น้อง เป็นพี่น้องมากกว่า ที่แบบคุยกันได้อะไรได้ ก็ก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็เหมือนพี่น้องคุยกันได้มีปัญหาคุยกัน แล้วเขาก็แนะนำแนะนำเราอะไรเงี้ยค่ะบางสิ่งที่เราไม่มีประสบการณ์หรือเราขาดประสบการณ์ไปอะไรเงี้ยก็แนะนำ
เราเราไม่ได้เก่งในเรื่องของการสร้างบ้านนะเนาะเพราะนั้นมีอีกอะไรอีกหลายๆเรื่องที่เราเราไม่รู้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราก็ได้บริษัทเนี่ยครับเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำที่เราไม่ต้องรับภาระนะครับรับรับภาระในการที่จะสร้างบ้านหลังเนี่ยครับบริษัทมาช่วยรับภาระแทนเรานะครับสิ่งเหล่านั้นก็คงเป็นเป็นประเด็นสำคัญที่เรา เราเลือกใช้บริการจาก
ได้รับ
Modern Trade เนี่ยครับ
โอ้ยโล่งค่ะ <laughs> โล่งเลยค่ะดีใจค่ะดีใจแล้วก็เออถูกใจค่ะ
ก็โอเคนะครับเราดีใจและถูกใจแล้วเรากำลังจะมีแขกมาแล้วเราก็เชื่อว่าแขกๆที่มาบ้านเราก็คงดีใจแล้วแล้วก็ภูมิใจในบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันนะครับทาง
อือฮึ
Modern Trade เองเป็นคนดูแลให้กับเรานะครับแล้วเราก็ได้บ้านหลังนี้มาก็น่าอยู่นะครับอย่างอย่างที่เราเห็นก็คือ
อืม
ธรรมชาติดีแล้วถ้าเราได้บ้านหลังดีๆสักหลังหนึ่งท่ามกลางธรรมชาติดีๆเนี่ยเราก็จะได้
ประทับใจ
แหล่งพักผ่อนที่เราเราเราต้องการนะครับในปลายๆของชีวิตเนี่ยครับเราก็อยากมีสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ได้แล้วครับทั้งบ้านที่ดีโดย
<chuckles>
Modern Trade แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามที่เราเราพยายามที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับ
พื้นที่อยู่แค่นี้นะ
ครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางบริษัท Modern Trade นะครับที่ เป็นเพื่อนที่ดีเราครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเรา
ทำให้เรามี ตรงนี้วันนี้
แล้วก็มาช่วยเราในการที่จะสร้างบ้าน ในฝันของเราให้สำเร็จในคราวนี้ครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเลยครับที่เข้ามาช่วยเรานะครับจนเราได้บ้านในฝันสมใจในคราวนี้ครับขอบคุณมากครับ